กำแพงเมืองจีนที่ไม่ต้องเบียดคนอื่น ไม่ต้องต่อแถว ไม่ต้องตื่นเช้า แถมยังใกล้ด้วย มายังไง เดี๋ยวป้าเล่าให้ฟัง
กว่าจะได้วิวกำแพงเมืองจีนที่สวยๆ คนน้อยๆ แบบเนี้ยก็ต้องเตรียมตัวกันนิดหนึ่งครับ เริ่มต้นที่ท่ารถเต๋อเซิ่งเหมินในตัวเมืองปักกิ่งครับ ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีใต้ดินจี้สวยฐานไปแค่ประมาณ 500 เมตร จุดมุ่งหมายของเราวันนี้คือกำแพงเมืองจีนที่ชื่อด่านว่า Juyongguan ครับผม เมื่อเข้ามาที่เต๋อเซิ่งเหมินแล้วเนี่ยเราจะเห็นป้ายนี้ก่อนเป็นรถสายด่วน 919 ไขว้ซึ่งจะขึ้นทางด่วนเลยด่าน Juyongguan ไป และไปถึงด่านปาตาเหลี่ยงเลย ซึ่งเป็นด่านที่คนเยอะมาก และมันไม่ใช่จุดมุ่งหมายของเราในวันนี้
เราต้องขึ้น 919 เฉยๆ ที่ไม่มีคำว่าอะไรต่อท้าย เราจะนั่งจากตรงนี้เต๋อเซิ่งเหมิน
ไปป้ายที่หนึ่ง
ไป Juyongguan ตรงนี้ Juyongguan ฉางเฉิง
นั่งไอ้เจ้า 919 เฉยๆเนี่ยครับไปประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งก็จะถึงลานจอดรถหมายเลข 1
ตรงนี้ก็คือว่าเข้าห้องน้ำได้นี่ห้องน้ำได้ แล้วก็จะมีมินิมาร์ทให้ซื้อตรงนี้นะ พักผ่อนก่อนสักนิดนึง แล้วหลังจากนั้นก็นู่นเลย ตรงนั้นจะเป็น Ticket Office 售票处อยู่ตรงนั้น ซึ่งปันได้ซื้อตั๋วมาแล้วทาง WeChat ราคา 40 หยวนนะครับ อย่างหนึ่งที่ต้องรู้เลยนะครับ ที่เราลงรถเมล์เนี่ย มันคือ parking หมายเลข1พอเราเข้าไปเดินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากลับปักกิ่งจาก parking หมายเลข3นะลานจอดรถ number 3ไม่ต้องกลับมา 1 แล้วนะครับ หมายเลข 3 แล้วก็ขึ้นรถคันเดิมกลับไปคือ 919 เหมือนเดิม แล้วก็มันจะมีอีกสายหนึงคือช่าง二十มันจะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมมีขีด 2 อันบนล่างแล้วก็ 20 อันนั้นก็จะกลับมันจะเป็นปลายสายสีชมพูอ่ะเดี๋ยวชี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง
ตรวจตั๋วตรวจกระเป๋าเรียบร้อยมาดูเส้นทางกันดีกว่า
เดินมาเริ่มที่เบอร์ 7 ไล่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 แล้วก็ลงมาให้ถึง parking เบอร์ 3 พอถึง parking เบอร์ 3 ก็กลับ
เดินเข้ามาก็เจอพี่กำแพงอ้าปากกว้างต้อนรับพวกเรา พร้อมจะบอกกับเราว่า คิดดีแล้วใช่ไหมที่มาที่นี่
แต่ขั้นบันไดสูงมาก
ขั้นบันไดสูงมากก้าวขึ้นโอ้โหอย่างนี้เลย
ชันมาก ยกแบบกลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไกลชิบหาย
ลองดูความหวังที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเราสิ ถึงด่าน 8 แล้วนี่ ขึ้นมาด่าน 9 แล้ว มา นี่
เดินมาถึงด่านเนี้ยทำให้ปันนึกถึง
เหมือนอีกคำภาษิตจีนโบราณที่บอกว่า
กำแพง不要来侮辱我的美
แปลว่า
แปลว่าปราสาทนี้สร้างอยู่บนหมูกรอบ ขอบคุณครับ ถึงด่านตะวันตกแล้ว ซึ่งจริง ๆ แล้วมันคืออีกเลขหนึ่งแต่เขาไม่นับเลขให้เราจาก 9 ใช่ไหม ข้างบนนั้นคือ 10 นู่น นู่น ทั้งหมดมีเท่าไหร่
แวะซื้อไอติม 10 หยวนแป๊บหนึ่ง
ไม่รู้ว่าเพราะเหนื่อยหรือเพราะอะไรนะ แต่อร่อยอร่อย
ไปต่อครับที่ด่าน 10
มาดูวิวกัน ด่าน 10
โอ้ นั่นคือที่เราผ่านมาทั้งหมด
เฮ้ย อันนี้ไม่มีเป็นขั้นบันไดเว้ย เป็นทางลาดขึ้นไป ข้างบนเป็นห้องน้ำ เฮ้ย แต่คิดว่าไม่น่าจะมีน้ำที่จะฉี่ได้แล้ว
แวะชมวิวตรงนี้หน่อย ถ่ายรูปสบายมากไม่มีคนเลย เดินอีกนิดนึงรู้ตัวอีกทีด่าน 11 แล้วทุกคน
คือในทุกๆป้อมอ่ะเราสามารถมาพักข้างในป้อมได้เพราะว่ามันจะเย็น แล้วก็จะมีช่องให้ชมวิวนี่มาดู
ป้ายนี้ชอบมาก ชิงอู้อีเข้า
กรุณาอย่าพิง ซึ่งดีแล้ว เพราะถ้าคุณพิงคุณจะ วิว
เดินจนเมื่อยแล้วขอยืดเส้นนิดนึง
เด้ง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 ข้างหน้าสั่นไว้เราใจอยู่ข้างเธอ คือวันนี้โชคดีมากเลยอะที่แบบโอเคด่านนี้คนน้อยด้วย แล้ววันนี้ก็แดดไม่แรงด้วย
ไปกันต่อ
อันนี้ด่าน 12 มีผู้เฝ้าป้อมด้วยนั่นคือน้อง สูงที่สุดของ Juyongguan แล้ว ก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดเลย ดูสิ ดูดิ
นี่คือที่เราเดินขึ้นมา
ใช่
และบนยอดนี่แหละครับที่ปันได้รูปสวยๆรูปนี้ พักกินข้าวปั้นแป๊บหนึ่งซึ่งไอ้ข้าวปั้นเนี่ยปันเอามาจากข้างล่างนะ กินเสร็จก็เริ่มขาลงครับ
ตอนนี้บ่าย 2:13 นะครับ เราจะลงจากจุดสูงสุดคือป้อม 12 ลงไปดูซิว่าจะถึงกี่โมงไป
กำแพงเมืองจีนด่าน Juyongguan เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับ แต่ข้อจำกัดก็มีเหมือนกัน คืออย่างด่านอื่นพวกแบบป้าตาหลิง มู่เทียนยู่อะไรเงี้ยเขาจะมี cable car ให้ขึ้น มีสไลเดอร์ให้ลง แต่ก็ต้องต่อแถวนานหน่อยนะ ในขณะที่ Juyongguan ไม่มีอะไรเลยครับ อย่างขาขึ้นเนี่ยปันเดินขึ้นไป 3 ชั่วโมง เดินลงอีก 1 ชั่วโมง แต่ถ้าคุณไหวเนี่ยสิ่งที่จะได้มามันคุ้มมากครับ ที่เนี่ยนักท่องเที่ยวน้อย ถ่ายรูปง่ายมากๆ แถมวิวก็สวยมากๆเลยครับ
ป้อม 13 แล้ว
เดินต่ออีกนิดนึงเจอลุงคนนี้ด้วยครับ
คุณลุงที่ขึ้นมาเก็บขยะ เป็นกิจวัตรทุกวันยอดสงสารคุณลุงนะ ทุกคนอย่าทิ้งขยะมั่วซั่ว แล้วถ้าเป็นไปได้ขนขยะลงไปทิ้งข้างล่างด้วยตัวเองดีกว่า ทารามป้อม 14 ความพิเศษของด่าน Juyongguan ก็คือว่าสามารถซื้อเป็นตั๋วกลางคืนได้ด้วย
และในที่สุด
เรามาถึงข้างล่างสุดแล้วทุกคนวันนี้นะครับใช้เวลาเดินขึ้น 3 ชั่วโมงเดินลง 1 ชั่วโมง วันนี้โชคดีมากทุกคน เพราะว่าแดดไม่ออกเลย นอกจากความเหนื่อยที่ได้รับทางร่างกายอะแต่ว่ามันคือแบบมันคือความ fulfill อะไรบางอย่างเฮ้ยวันนี้ฉันทำได้แล้วอะคิดดูดิใครอยากจะมา Juyongguan ฉางเฉิงบ้างก็ติดตามตามรายละเอียดที่ปันบอกไปในคลิปได้เลยนะ